เตาอั้งโล่เบอร์ 3นะครับ เราจะทำการวัดขนาดและไปวาดใน SOLIDWORKS เราไปดูเลยครับ หลังจากที่เราทำการวัดขนาดจริงมานะครับ เราก็จะมาเริ่มวาดใน SOLIDWORKS นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ New นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือก Part นะครับ แล้วก็มากดโอเคครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือก plane ที่จะใช้นะครับ plane ทั้งหมดจะมีอยู่ 3 plane นะครับ plane ที่เราจะใช้นะครับเป็น front plane นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ front plane นะครับ แล้วก็มาสเก็ตนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ ให้เรามาเลือกสเก็ตนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่นะครับ3จุดตรงนี้นะครับ ข้างๆคำสั่งลายนะครับ ให้เรามาเลือกใช้ midpoint line นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวาที่เส้น midpoint line นะครับให้เรามาเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวานะครับที่เส้นนะครับ เลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับ คำสั่ง Smart Dimension คือการกำหนดขนาดชิ้นงานนะครับ กำหนดขนาดนะครับ250มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ลายนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างเส้นเพิ่มเติมนะครับ เราคลิกขวาที่เส้นนะครับ เลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับ เพื่อกำหนดขนาดนะครับ กำหนดขนาดนะครับ95มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ลายนะครับ เพื่อสร้างเส้นนะครับ ให้เรามา สร้างจากด้านบนนะครับ กำหนดขนาดนะครับ คลิกขวานะครับ เลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับ 150 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ลายนะครับ แล้วก็ ลากลงมาด้านล่างเลยครับ พอได้ อย่างนี้นะครับเราก็ มากดเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กด delete นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ line นะครับเพื่อสร้างเส้นนะครับแล้วก็ สร้างมาอย่างนี้นะครับ พอได้อย่างนี้นะครับเราก็คลิกขวานะครับ เลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับ กำหนดขนาดนะครับ40มิลลิเมตรนะครับ กำหนดขนาดนะครับ40มิลลิเมตรนะครับ เราก็กำหนด ตรงนี้นะครับ250มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ feature นะครับ ตรงนี้นะครับ feature ให้เรามาเลือกใช้ คำสั่ง Revolve นะครับ คือการหมุน รอบแกนนะครับ สร้างภาพ จาก 2 มิติเป็น 3 มิติโดยการหมุนรอบแกนนะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับสีเขียวตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามา คลิกด้านบนนะครับ แล้วก็ ให้เลือกคำสั่งสเก็ตนะครับ คลิกพื้นผิวด้านบนอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลือกคำสั่งสเก็ตนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ line นะครับ เลือกใช้ midpoint line นะครับ แล้วเราก็มาวาดเส้น ตรงกลางแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา คลิกขวาที่เส้นนะครับ แล้วเราก็มาเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ line นะครับ เพื่อสร้างเส้นนะครับ ให้เรามาสร้างเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่เส้นนะครับ กดใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ เพื่อกำหนดขนาดนะครับ กำหนดขนาดนะครับ 60 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาที่ลายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อสร้างเส้น จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกขวาที่เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ Smart Dimension นะครับ 70 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ Feature นะครับ ตรงนี้นะครับ Feature มาที่คำสั่งนะครับ Revolve Cut นะครับ ตัวนี้นะครับ Revolve Cut คือคำสั่ง การ หมุนรอบแกนตัวเองนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นการตัดนะครับ โดยการหมุนรอบแกนตัวเองนะครับ เราก็กดใช้นะครับ เราก็มากดเครื่องหมายถูก ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เตาของเรานะครับจะมี ปากเตาตรงนี้นะครับ3มุมนะครับเราก็มาทำเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิก เหมือนเดิมครับ คลิกด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มากดที่สเก็ต หลังจากนั้นนะครับให้เรามา สร้าง เส้น mid point line นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่เส้นนะครับ เราก็มาเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ line นะครับ คลิกขวาที่เส้นนะครับ กดคำสั่ง Smart Dimension นะครับ 60 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาที่ line นะครับ คลิกขวานะครับที่เส้นนะครับ กดใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ 70 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามา ตรงนี้นะครับมาสเก็ตที่วงกลมนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาสเก็ตตรงกลางเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่คำสั่ง ตรงนี้นะครับ จะมีสามเหลี่ยมนะครับอยู่ที่คำสั่ง Linear Sketch Pattern นะครับให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอคำสั่งตรงนี้นะครับ Circular Sketch Pattern นะครับ ให้เรามาคลิกนะครับที่เส้น Midpoint Line ของเรานะครับ แล้วก็ คลิก ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามา ตรงนี้นะครับ กำหนดนะครับ3มุมนะครับเตาของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดเครื่องหมายถูกเลยครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็มาที่ feature นะครับ feature ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้มาที่ Revolve Cut นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ Revolve Cut นะครับ เราก็มาคลิกที่เส้นตัวนี้นะครับ ก็ คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา กดเครื่องหมายถูกเลยครับ พอขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับให้เรามาเลือกนะครับ selected bodies นะครับ ด้านล่างนะครับ จากนั้นให้เราเลือก body 1นะครับตรงนี้นะครับ body 1นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาเลือก body 1นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดโอเคเลยครับ จากนั้นนะครับให้เราทำเหมือนเดิมครับ คลิกด้านบนของเตานะครับเราก็สเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ line นะครับเลือกใช้เป็น midpoint line นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เราก็เลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ line นะครับ เลือกใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดนะครับ60 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นมาที่ลายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อสร้างเส้นเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นให้เรามากำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ 70 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาสเก็ตวงกลมเหมือนเดิมนะครับ ตรงกลางนะครับ จากนั้นให้เรามาที่นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สามเหลี่ยมข้างๆคำสั่ง Linear Sketch Pattern นะครับ จากนั้นให้เรามาใช้คำสั่ง Circular Sketch Pattern นะครับ ให้เราเลือกนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามา ปรับตรงนี้นะครับ มากำหนดนะครับ 3 นะครับ เราก็กด เครื่องหมายถูกเลยครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ฟีเจอร์นะครับ Revolve Cut เหมือนเดิมนะครับ มาคลิกที่เส้นตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามากดเหมือนเดิมครับ Selected Bodies นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือก Body 1 นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยครับ พอเรา ทำการ Revolve Cut ทั้ง 3 มุมแล้วนะครับ เราก็มา คลิกด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาเลือก Plane นะครับ ใช้เป็น Top Plane นะครับ ตรงนี้นะครับ Top Plane นะครับ จากนั้นให้กด Sketch Top Plane นะครับ แล้วเราก็มาสเก็ตวงกลมนะครับ กำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ 90 นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ฟีเจอร์นะครับ มาที่ฟีเจอร์นะครับ เลือกใช้คำสั่ง Extrude นะครับ คือการ เพิ่มเนื้อชิ้นงานนะครับ ความหนานะครับ ความหนาตรงนี้นะครับ ให้เรามา ปรับความหนานะครับ 15 มิลลิเมตรนะครับ 15 มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็ กด เครื่องหมายถูกเลยครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับ คลิก ที่เรา extrude ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ คลิกขวานะครับ ให้เรามาสเก็ตนะครับ จากนั้นมาสเก็ตวงกลมนะครับ กำหนดขนาดนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดนะครับ 20 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาสเก็ตวงกลมเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ กำหนดขนาดนะครับ 20 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มา สเก็ตวงกลมเพิ่มอีก1วงนะครับ กำหนดขนาดนะครับ 20 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่คำสั่งตรงนี้นะครับ Linear Sketch Pattern นะครับ จะมีจุดสามเหลี่ยม ตรงนี้นะครับ ก็มาเลือกใช้คำสั่ง Circular Sketch Pattern นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกนะครับ คลิกวงกลม วงล่าสุดนะครับ ให้เรามา เพิ่ม วงกลมนะครับ 9 วงนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด เครื่องหมายถูกเลยครับ เราก็มาที่คำสั่งเหมือนเดิมครับ Circular Sketch Pattern นะครับ ให้เรามาเลือก วง ที่2นะครับ เราก็ กำหนดนะครับ4วงนะครับ4วงกลมนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ฟีเจอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกคำสั่งนะครับ Extrude Cut นะครับ Extrude Cut คือการเจาะชิ้นงานนะครับ ตรงนี้นะครับ กำหนดขนาดนะครับ 15 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายถูกเลยครับ จากนั้นนะครับให้เรากด Ctrl 1 นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่คำสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มาเลือก plane นะครับ front plane นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ front plane นะครับทำการสเก็ตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราสเก็ต เส้น mid point line นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลิกขวานะครับที่เส้นนะครับ ให้เลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกคำสั่ง line นะครับ เราก็สร้างเส้นขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เพื่อกำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ กำหนดขนาดนะครับ 40 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาที่ line นะครับ เลือกใช้เป็น Mid Point Line นะครับ คลิกขวานะครับกำหนดขนาดนะครับ100 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ line นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ 50 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ feature นะครับ ตรงนี้นะครับ feature ตรงนี้นะครับ เลือกใช้คำสั่งนะครับ extrude cut นะครับ ตรงนี้นะครับ extrude cut คือการเจาะชิ้นงานนะครับ ให้เรา คลิกนะครับที่เส้นที่เราสร้างมาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามา ที่ direction ตรงนี้นะครับ reverse direction ตรงนี้นะครับ เป็นการ สลับ ทิศทางนะครับ ชิ้นงานที่เราจะเจาะนะครับ เราก็กำหนดขนาดนะครับ 120มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ กำหนดขนาดตรงนี้นะครับ 120เราก็ติ๊กถูกเลยครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการลงสีนะครับ ให้เรา คลิกนะครับ พื้นข้างนอกเตาของเรานะครับ ด้านข้างเตาของเรานะครับ ให้เราเลือกคำสั่ง Appearance นะครับ คือการ เปลี่ยนสีชิ้นงานของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ เฟสหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกสีนะครับ สีที่ผมจะใช้ก็เป็นสีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเตาอั้งโล่เบอร์ 3 นะครับ ผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ